สาวน้อยบันเทิงนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
พี่น้องมื้อนี้ข่อยมาที่กรุงเทพมหานครตอนนี้อยู่ลาดพร้าวนะคะ นอนน้อยมากแล้วรู้สึกว่าร่างกายเราแบบไม่สดชื่นแบบอ่อนเพลียมากๆเลย คิดค้นเมนูนี้เลย ลองกินดูนะคะ ใครที่อยู่บ้านอยากแบบว่า อยากสดชื่นแบบอยากส่วงอะนะจ๊ะพี่น้องอยากส่วง อยากส่วงนี่ ก็เลยสั่งร้านเพื่อนนี่แหละเอาอันบักนาวมาให้สันเด เปิด เมนูนี้ก็ช่วยแบบว่า หนึ่งคลายร้อน ดับกระหายแล้วก็แบบทำให้เราแบบว่าทำให้เราตื่นอ่าสดชื่น แล้วบางทีมันก็ช่วยเรียกเสียงได้ด้วยนะ โซดาและมะนาว อืม นี่เลย บาด มีแห้งบักคัก เลิศ จึง
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe นะคะ